สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องพลายตาคำนะคะ วันนี้พาคุณตา เดินออกกำลังกายนะคะค่ะมาอาบน้ำค่ะริมคลองนะคะในสระนะคะ สระของแม่ ของแม่ควานนะคะ เป็นหมู่บ้าน ค่ะเป็นสระ ท้ายหมู่บ้านนะคะเป็นคลองค่ะ ขี่จักรยานไปไหนเนี่ย
ออกกำลังกายกินนี่ฮะ
พาคุณตาเดินออกกำลังกายค่ะพาเดินกลับบ้านแล้วค่ะ พาคุณตาเดินออกกำลังกายตรงนี้ก็พันทางลูกรังนะคะ ห่างจากบ้านคุณตาก็ จากนี้ก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะคุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าก็ หญ้าธรรมชาติก็ขึ้นเยอะคุณตาก็เก็บหญ้า เดินกินไปตามริมคลองริม ทางลูกรังนี่นะคะอันนี้ก็ เป็นข้าวนะคะข้าวก็สวยมากเลยค่ะ ปีนี้ฝนก็ ตกต้องตามฤดูกาลนะคะ อันนี้ก็ฝนตกดีค่ะ ปีนี้หมู่บ้านช้าง ฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะช่วงนี้นะคะ นี่ก็เป็นนานะคะค่ะ เป็นทุ่งนาค่ะทางตรงนี้คอนกรีตเข้าหมู่บ้านค่ะเข้าบ้านแม่ควาน ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะช่องพลายตาคำ ค่ะเขียวๆนะคะค่ะเป็นบ้านกิฟซี่ยุ้ยนะคะ หลังเขียวๆก็จะเป็น บ้านกิฟซี่ยุ้ยนะคะ พาคุณตากลับบ้านแล้วค่ะมืดแล้วนะคะ เดินไม่ทันคุณตาแล้ว ค่ะฝากด้วยนะคะค่ะฝาก คุณพ่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายตาคำด้วยนะคะ หลังสีเขียวๆนะคะค่ะเป็นบ้านกิฟซี่ยุ้ยนะคะ คุณตาหยุดกินหญ้า เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะหญ้าธรรมชาติก็ขึ้นเยอะค่ะ หญ้าธรรมชาติก็ขึ้นเยอะเลย เขียวๆนะคะบ้านหลังสีเขียวหลังใหญ่ก็เป็นบ้านกิฟซี่ยุ้ย บ้านแม่ควานก็ติดอยู่กับกิฟซี่ยุ้ยเลยนะคะ แม่ควานก็หลังสีฟ้าๆนู่นแหละค่ะไกลๆนะคะ กิฟซี่ยุ้ยกิฟซี่ยุ้ยนะคะ พลายตาคำเดินแล้ว มาจาก เดินออกกำลังกายนะคะไปอาบน้ำ กินหญ้าริมคลอง กินต้นไผ่นะคะกินหญ้าตามธรรมชาติ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ หญ้าธรรมชาติก็ขึ้นเยอะค่ะ หญ้าธรรมชาติก็ขึ้นเยอะเลย ใกล้จะถึงบ้านแล้วคุณตา บ้านกิฟซี่ยุ้ยค่ะหลังสีเขียวๆนะคะ กิฟซี่ยุ้ยถึงแล้วบ้านกิฟซี่ยุ้ยนะคะ บ้านกิฟซี่ยุ้ยเขียวๆนะคะหลังเขียวใหญ่ๆเลย บ้านกิฟซี่ยุ้ยนะคะหลังใหญ่เลยค่ะ กิฟซี่ยุ้ยนะคะกิฟซี่ยุ้ยนะกิฟซี่ยุ้ย บ้านกิฟซี่ยุ้ยนะคะ อนุเท้านะคะนี่คุณตาคุณยาย กิฟซี่ยุ้ยหลังใหญ่เลยบ้านแม่ควานก็อยู่นู่น สีฟ้านะคะ เดินคุณตา พาคุณตาเดินกลับแล้วค่ะมืดแล้วค่ะ ก็หกโมงกว่าแล้วนะคะตอนนี้ คุณตาเดินกลับบ้านแล้วมืดแล้ว คุณตาก็เลาะนะคะเพราะว่าช่วงนั้นนี้ก็หน้าฝนค่ะเถาวัลย์ก็ขึ้นเยอะ เป็นหญ้าธรรมชาติค่ะฝนก็ตกนะคะช่วงนี้ คุณตากินเถาวัลย์ กลับบ้านแล้วตา ถึงบ้านแล้วตา เดี๋ยวอีกห้าสิบเมตรก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ทางเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านพลายตะคำ แฉะมากค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าหาฝนตกมาก็แฉะหมดนะคะ แฉะเปียกหมดเลยค่ะตรงนี้เพราะว่าน้ำจะขังนะคะตรงนี้ น้ำจะขังเลยค่ะไปไหนมาเนี่ย น้ำขังนะคะ น้ำแฉะเลยค่ะถนนเป็นบ่อนะคะตรงนี้ เข้าบ้านแล้วคุณตา
นาย
จ้า
มาจากไหน
มาจากพาเดินออกกำลังกายคุณยาย
เอง รถไถบ้างไหม
รถไถนะ จ้าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายตาคำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ